โอ้โห ยอดมะกอกป่าดูฮะกำลังงามๆเลยฮะ กำลังน่าจิ้มลาบจิ้มส้มตำเนี่ยโอ้โห เป็นผักจิ้มก้อยอะไรเงี้ยกำลังดีเลยฮะนี่นี่ฮะ มะกอกป่า ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เป็นไม้ที่น้าเล็กปลูกเอง ปลูกจาก การชำกิ่งนะฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมต้นไม้ในสวน อันนี้ก็เป็น ไม้ป่าชนิดหนึ่งนะก็คือต้นมะกอกป่านั่นเองนะ มะกอกป่าถ้าเราปลูกจาก เมล็ดนะ มันก็จะ ต้นสูงใหญ่นะแต่ต้นนี้ น้าเล็ก ปลูกเองกับมือโดยการชำกิ่งนะ ก็ทำให้ต้นไม่สูง และสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดนะ พอแม่บ้านเขาจะมาเก็บกินตลอดเลยเนี่ย มีรอยเด็ดรอยอะไรกันเยอะแยะเลยนะ นี่แหละการปลูกต้นไม้ เราสามารถที่จะใช้สอยประโยชน์ได้นะนี่ฮะ นะยอดกำลังงามเลยเนี่ย เนี่ย กำลัง พอที่จะเด็ดเลยฮะ ถ้าเราไม่อยากให้สูงเราก็ตัดแต่งเรื่อยๆนะก็จะทำให้สามารถที่จะเด็ดกินได้ตลอด เนี่ยได้หลายยอดเลยครับพออิ่มเลยเนี่ยมื้อนี้ ก็พามาชมกันฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเรา เอชำด้วยกิ่งเนี่ย สี่ห้าปีต้นมันจะขนาดไหนนะแต่ที่ ต้นสูงประมาณสักสองเมตรกว่านะเพราะว่าเรามีการตัดแต่งอยู่ตลอด เพราะคือเขาเด็ดไปกินนั่นแหละ <laughs> นั่นคือการตัดแต่งนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ปลูกไม่ต้องดูแลนะ เนี่ย น้าเล็กก็ไม่เคยดูแลเลยตั้งแต่ปลูกมา น้ำก็ไม่เคยรดคือปล่อยให้เทวดารดอย่างเดียวนะปุ๋ยก็ไม่เคยใส่เขาก็หากินเอง นะ นี่แหละ ก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อหลายคนอยากจะหามาปลูกนะนี่คือ ต้นมะกอกป่าครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจิตใน Channel สวัสดีครับ